สวัสดีครับท่านผู้ชมสื่อระดับโลกเผย สี่ ข้อที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทย มีความคล้ายคลึงกับเออร์ลิง โลซาโน่กองหน้าทีมชาติเม็กซิโกของนาโปลี สำหรับฤดูกาลนี้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำเป็นท็อปแอสซิสต์บนเวทีไทยลีก และเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สื่อระดับโลกอย่างฟุตบอลสเกาต์ได้เผยกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีของทีมชาติไทย มีฝีเท้าไม่ธรรมดา ฟุตบอลทาเลนต์สเกาต์เว็บไซต์ดังต่างประเทศที่รวบรวมโปรไฟล์เหล่าบรรดานักเตะวันเดอร์คิดทั่วทุกมุมโลก ได้ออกมายกย่องศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวัย ยี่สิบ ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดของทวีปเอเชียในตอนนี้ โดยเว็บไซต์ดังกล่าวได้ออกมายกย่องว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทยมีความคล้ายคลึงกับเออร์วิง โลซาโน่กองหน้าตัวเก่งจากนาโปลียอดทีมจากกัลโช่เซเรียอาของอิตาลี โดยเว็บไซต์ดังกล่าวได้ออกมาระบุว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยกับเออร์ลิง โลซาโน่มีความคล้ายคลึงกันอยู่ สี่ ข้อ โดยทั้งสองคนมีความคล้ายคลึงกันคือ มีความเร็ว มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม มีไหวพริบดี และมีการจบสกอร์ที่เฉียบคม สำหรับเออร์ลิง โลซาโน่กองหน้าร่างเล็กทีมชาติเม็กซิโกของนาโปลีตอนนี้มีหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจ สำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทยตอนนี้เจ้าตัวบินไปยุโรปอีกครั้ง โดยไปฝึกฝีเท้ากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ